สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจเซ็นเซอร์ถอยหลังแบบไม่เจาะกันชนนะครับวันนี้ผมมารีวิวงานติดตั้ง grill ล่างกันหินกระแทกของ All New Mazda CX-30 นะครับซึ่งตอนนี้ทางร้านเรามีสินค้านำเข้าตัว grill ล่างตัวนี้มาให้แล้วด้วยนะครับก็เพื่อนๆต่างจังหวัดถามกันมาเยอะว่าถ้าสั่งซื้อไปแล้วจะติดตั้งยังไงนะครับว่าวันนี้เดี๋ยวผมมารีวิวงานติดตั้งให้ดูมันไม่ยากเลยนะครับใช้จริงๆใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีก็เสร็จนะครับก็ก่อนอื่นนะครับปกติเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูก่อน grill ล่างเนี่ยก่อนที่เราจะติดตั้งนะครับต้องให้ดูของก่อนว่า grill ตัวนี้เนี่ยมันมีเทป สาม เอ็ม มาให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับก็ก่อนติดตั้งเนี่ยผมแนะนำว่าเอาแอลกอฮอล์นะครับหรือสเปรย์ cleaner อย่างอย่างผมผมติดตั้งให้ลูกค้าเนี่ยผมใช้สเปรย์ cleaner นะครับก็คือเราทำการฉีด ฉีดไปที่ผ้านะครับแล้วก็ทำการเช็ดเช็ดให้เรียบร้อยก่อนนะครับเช็ดเพื่อให้เอาความมันต่างๆออกทั้งข้างบนข้างล่างให้ทั่วนะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จนะครับก็ต้องบอกว่าปกติตรงเนี้ย ตัวโครงเดิมเนี่ยมันจะมีร่องร่องที่ให้สามารถเอา grill ใส่เข้าไปได้อยู่แล้วนะครับพอเราใส่ grill เสร็จปุ๊บเนี่ยซี่ๆตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่แนบกับตัว grill ที่เราติดได้เลยนะครับก็คือ อันเนี้ย ทำการลอกเทป สาม เอ็ม ออกนะครับพอลอกออกปุ๊บเนี่ยก็สามารถ ติดใส่เข้าไปได้เลยเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ หลังหลังจากที่ลอกเทป สาม เอ็ม ออกนะครับวิธีการติดเนี่ยผมแนะนำก็คือเราเริ่มจากการกดด้านมุมด้านนี้ก่อนนะครับกดปุ๊บเนี่ยแล้วเราค่อยๆดันดันทั้งหมดเข้าไปนะครับมันก็จะเข้าไปลงล็อกที่ที่มีแนวอยู่แล้วให้เรียบร้อยนะครับแต่อย่างงานของทางร้านเนี่ยก็คือพอติดตั้งเสร็จอ่ะเราจะมีการใส่รัด cable tie ให้ลูกค้าด้วยนะครับคือข้างหลังเนี่ยมันจะมีซี่ๆที่มันจะมีแกนอยู่สองอันนะครับตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยเราก็ทำการรัด cable tie นะครับ ระหว่าง grill ตัวนี้กระจังตัวนี้กับกับไอ้ซี่ซี่เหล็กตัวนั้นเลยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มันหลุดแน่นอนนะครับก็เดี๋ยว ผมรัดให้แน่นแล้วก็ทำการตัดแล้วก็ซ่อนให้เรียบร้อยเนี่ยมันก็จะมองไม่เห็น cable tie ตัวนี้นะครับ อ่านะครับเนี่ยพอพอเราติดเสร็จนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งตัว cable tie เสร็จเรียบร้อยเนี่ยจะบอกว่าก็จะมองไม่เห็นเลยนะครับก็จะเนียบเรียบเนียนสวยเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย นะครับ เนี่ยครับก็คืออันนี้เป็นผลงานของการติดตั้งไอตัว grill กระจังหน้ากระจังล่างกันหินกระแทกนะครับก็จะสวยเข้ารูปเป็นแบบตัวยาว สามสิบเอ็ด เซนนะครับก็จะสวยงามเข้ารูปเรียบร้อยดีนะครับ ใช้เวลาติดประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง สอง นะครับหรือว่าติดต่อมาที่ Line ไอ ดี parking ขีดล่าง sensor นะครับ P A R K I N G ขีดล่าง S E N S O R นะครับหรือว่า inbox มาที่แฟนเพจเซนเซอร์ถอยหลังแบบไม่เจาะกันชนก็ได้นะครับขอบคุณครับ